ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยในความรู้เกี่ยวกับระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับในคลิปนี้เป็นประเด็นสงสัยนะครับที่มีหลายๆท่านสอบถามกันมานะครับว่าคำว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหมายถึงอะไรนะครับผู้บริหารท้องถิ่นและสมาชิกสภาท้องถิ่นเนี่ยคืออะไรนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยยังมีความเข้าใจที่สับสนและคลาดเคลื่อนอยู่นะครับในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจที่ชัดเจนกันนะครับ ในคำว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเขาก็หมายถึงยกตัวอย่างเช่นกรุงเทพมหานครเมืองพัทยาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับนี่ก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเองนะครับส่วนคำว่าผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยเขาก็หมายถึงถ้าเป็นในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับที่เราเลือกตั้งกันไปแล้วเนี่ยก็คือนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั่นเองนะครับต่อมาเนี่ยถ้าเป็นเทศบาลนะครับผู้บริหารท้องถิ่นของเทศบาลก็คือนายกเทศมนตรีนั่นเองนะครับถ้าเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลผู้บริหารท้องถิ่นขององค์การบริหารส่วนตำบลก็คือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนั่นเองนะครับนี่คือคำว่าผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับต่อมาคำว่าสมาชิกสภาท้องถิ่น ก็หมายถึงยกตัวอย่างเช่นองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมาชิกสภาท้องถิ่นก็คือสอบจ.หรือสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแต่ถ้าชาวบ้านทั่วๆไปนะครับเขาจะนิยมเรียกกันว่าสจ.นะครับก็คือสอบจ.หรือสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ก็หมายถึงสมาชิกสภาท้องถิ่นนั่นเองนะครับ ต่อมาสมาชิกสภาท้องถิ่นของเทศบาลนะครับก็หมายถึงสมาชิกสภาเทศบาลหรือเราเรียกกันว่าสธ.นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเทศบาลตำบลเทศบาลเมืองเทศบาลนครเนี่ยเรียกเหมือนกันหมดเลยนะครับสมาชิกสภาเทศบาลหรือสธ.ต่อมาในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลคำว่าสมาชิกสภาท้องถิ่นถ้าเรียกอย่างเป็นทางการนะครับเขาก็ใช้ตัวย่อว่าสอบต.นะครับแต่ถ้าเราเรียกเต็มๆก็คือสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับแต่บางคนนะครับในบางพื้นที่ตามต่างจังหวัดเนี่ยเขาก็จะนิยมเรียกกันว่าอบต.นะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นทางการก็คือสอบต.หรือสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าคำว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นสมาชิกสภาท้องถิ่นคืออะไรนั่นเองนะครับครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ